นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร กล่าวปกิณกะสารธรรมในช่วงก่อนสันภัตตาหารของมื้อนี้ มุนินทวัฒนัมโพชา คัพภะสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนายตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎคือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่เพิ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ออกตนญาติโยมเมื่อสุขุสุคน ที่ได้มาร่วมกัน นำภัตตาหารบานข้าวมาถวายแก่พระสงฆ์องค์เจ้า เมื่อนี้ก็ทางคณะ ทีมงานวัด บ้านนาดี วัดสุวรรณประดิษฐ์บ้านนาดีครูบาอาจารย์พระอาจารย์มหาอุดร เพิ่นได้นำทีมมาแล้วก็ ออกลานไม่ออก ตาเนาะก็ นำอาหารบานข้าวมา เพื่อให้พระสงฆ์พระเจ้าเราได้มีข้าวปลาอาหารบานข้าวได้ครบได้ฉัน จะได้มีเหื่อมีแฮงในการ ศึกษาธรรมะคำสอนประพฤติปฏิบัติตามธรรมะคำสอนและก็นำธรรมะคำสอนไปบอกไปกล่าว ให้ ชนทั้งหลายได้ยินได้ฟัง มื้อนี้ก็ขออนุโมทนานำ ทางครูบาอาจารย์ในวัดในวาก็บ่มีหยัง เนาะบ่มีหยังที่จะตอบดุลแทนคุณญาติโยม นอกจากการกล่าวธรรมะ สู่ฟัง เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้บอกกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย คฤหบดีคฤหปัตตนีคือออกตนญาติโยม เขามีอุปการะคุณแก่พวกทานด้วยการ ถวายปัจจัยสี่คือจีวรอาหารบิณฑบาตเสนาสนะและเภสัชบริขารแก่ทานทั้งหลายเขาชื่อว่าเป็นผู้มี อุปการะหลายแก่พวกทาน พระพุทธเจ้าบอกว่าญาติโยมนี่มีอุปการะหลายแก่พระสงฆ์องค์เจ้าเด้อด้วยการถวายปัจจัยสี่ พระพุทธเจ้าเลยตรัสบอกกับพระสงฆ์สามเณรว่า ภิกขุทั้งหลายแม่ทานทั้งหลายก็จง เป็นผู้มีอุปการะหลายแก่ญาติโยมทั้งหลายเหล่านั้น โดยการแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุดถึงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้น พระพุทธเจ้าได้ให้พระสงฆ์สามเณรตอบแทนญาติโยมด้วยการกล่าวธรรมะให้ฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะประเสริฐเท่ากับธรรมะบ่มีอีกแล้ว สำหรับพระสงฆ์เจ้า เมื่อนี้อาตมาก็จะนำคาถาจากคาถาหนึ่งมากล่าวสู่เราทั้งหลายได้ฟัง โยจะคาถาสตังภาเส อนาถปทสันหิตา เอกังธัมมะปะทังเสโยยังสุตวาอุปสัมมาติ โยสหัสสังสหัสเสนาสังฆาเมมานุเสชิเน เอกันจะเชยมัตตานังสเวสังฆามชุตตโม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสคาถานี้ไว้ในขุททกนิกายธรรมบท พระองค์บอกว่า โยจะคาถาสตังภาเส อนัตถปทสันหิตา เอกังธัมมะปะทังเสโยยังสุตวาอุปสัมมติ โยสหัสสังสหัสเสนะสังคาเมมานุเสชิเน เอกันจะเชยมัตตานังสเวสังคามชุตตโม พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้แบบนี้ แปลเป็นภาษาบ้านเฮาบอกโยจะคาถาสตังภาเส อนัตถปัทสันหิตาแปลว่า คำเบ้าทั้งหลายเราใด หรือบุคคลกล่าวคำเบ้าทั้งหลายเราใด เป็นพันๆคาถา เป็นพันๆคำเบ้า แต่เป็นสิ่งบ่ประกอบด้วยประโยชน์ อนัตถปัตสันหิตา เอกังธัมมะปะทังเสโยยังสุตวาอุปสัมมติ แต่คำเว้าใดก็ตามเมื่อเขาฟังแล้วเข้าไปสงบกิเลส เฮ็ดศรัทธาให้เขาให้เกิดขึ้น เฮ็ดสติเฮ็ดปัญญาเขาให้เกิดขึ้นได้ เฮ็ดกิเลสของเขาให้สงบลง แม้คำเว้าหรือคาถาเดียวนั่นแหละ ประเสริฐกว่า พุทธเจ้าตรัสไว้แบบนี้ เฮาเว้าเฮาลมกันแต่ละมื้อแต่ละเว็นเป็นร้อยเป็นพันถ้อยคำเป็นร้อยเป็นพันคำเว้า ถ้าหากว่าบ่ประกอบด้วยประโยชน์เลย บ่ได้เกี่ยวกับทานศีลภาวนา บ่ได้เกี่ยวกับสัมมาอาชีพเป็นต้นเลย คำเว้านั่นแม้เป็นพันคำเว้าก็บ่ได้ประเสริฐ แต่คำเว้าที่ประกอบด้วยอรรถประกอบด้วยธรรมเป็นประโยชน์ แม้คำเดียวประเสริฐกว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แบบนี้ เนาะ เพราะฉะนั้น เวลาเราสนทนากันก็ตาม เวลาญาติโยมเขามาหาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ตาม ควรแท้ที่จะกล่าวถ้อยคำ ที่ประกอบด้วยอรรถด้วยธรรมต่อกัน กล่าวธรรมะสู่กันฟัง ใน อังคุตตรนิกายนวกนิบาต พระพุทธเจ้าได้ตรัส กับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลกล่าวถ้อยคำ คำเว้าอันเป็นที่ฮักแก่กันนี่นะ บุคคลกล่าวธรรมะ กล่าวสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่บุคคลผู้เงียงหูฟังโดยเคารพ ตั้งใจฟังโดยเคารพ ประเสริฐกว่าการเว้าคำเว้าที่ไพเราะเสนาะหูที่ม่วน ซื่นนั่นอีกนะ เว้าม่วนปานใดก็ตาม เว้ามีสัมมาคารวะปานใดก็ตาม เว้าดีปานใดก็ตาม แต่ถ้าหาก บ่ประกอบด้วยอรรถด้วยธรรม กับประโยชน์น้อย พระองค์บอกว่ากล่าวธรรมะให้เขาฟัง ให้ผู้ที่ยินดีในการฟัง ผู้ที่ตั้งใจฟังด้วยความเคารพนี่นะ ประเสริฐกว่าคำเว้าอันม่วน อันไพเราะนั่นอีก นะ เพราะฉะนั้นการเว้าธรรมะสู่กันฟังจึงสำคัญ เนาะ อีกคาถาหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า โยสหัสสังสหัสเสนะ สังคาเมมานุเสชิเน เอกันจะเชยมัตตานังสเวสังขามชุตตโม บุคคลใดชนะสงคราม ซึ่ง มีคนเป็นพันคูณด้วยพัน คือล้านหนึ่ง ชนะสงครามคือชนะคนเป็นล้านขึ้นมา บ่ชื่อว่าผู้ชนะสงครามอย่างประเสริฐ แต่ว่าบุคคลชนะตนผู้เดียวนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างประเสริฐที่สุด สเวสังคามสุตตโม บุคคลนั่นแหละชนะสงครามอย่างประเสริฐอย่างสูงสุด การที่เราไปเอาชนะผู้นี้ผู้นั่นด้วยไม้ค้อน ด้วยก้อนดิน ด้วยสัตตาอาวุธ ด้วยการลิ้นเบี้ยเจี้ยไพ่ ด้วยการเล่นการพนัน ด้วยการด่า ด้วยการว่า ด้วยการตั๋ว ด้วยการต้ม ไปเอาชนะคนเป็นร้อยเป็นพันแบบนี้นะ เป็นแสนเป็นล้าน สหัสสังสหัสเสนะนี่พันคูณด้วยพันคุณ เป็นการชนะที่บ่ประเสริฐเลย ชนะคนอื่นอยู่แบบนี้เป็นร้อยๆปี เป็นพันๆปี ก็บ่ประเสริฐ เพราะเหตุใดจึงบ่ประเสริฐญาติโยม เพราะชนะคนอื่นแล้วมันกลับแพ้อีกได้ แม่นบ่ ชนะคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาแพ้ และเป็นเหตุสั่งสมพอกพูนกิเลส เป็นให้ประมาทมัวเมาแหละ โอ้ เทื่อนี้เฮาก็ชนะ เทื่อหน้าเฮาก็ชนะ ก็ประมาทมัวเมา เป็นที่ตั้งลงของอกุศลธรรมทั้งหลาย บางคนไปตีไปฆ่าคนอื่นนี่เฮิกเหิมขึ้น ว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถ บ่ย้าน บ่เกรง บ่กลัวภัย ความประมาทเลินเล่อ บาปอกุศลก็เกิดขึ้นติดตามมาแบบนี้ การชนะคนอื่นจึงบ่ประเสริฐ เพราะฉะนั้นนะ เฮาบ่ต้องคิดดอกว่าจะต้องเอาชนะผู้นี้ ต้องเก่งกว่าผู้นั่น ต้องเหนือผู้นั่น ต้องดีกว่าเขาแบบนี้แบบนั้น ต้องชนะเขาแบบนี้แบบนั้น บ่ต้องคิด การชนะแบบนี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายบ่สรรเสริญ เนาะ พระองค์บอกว่าโยสหัสสังสหัสเสนะ เห็นบ่ สังคาเมมานุเสสินี ชนะมนุษย์เป็นล้าน บ่ชื่อว่าผู้ชนะสงคราม เอกันจะเชยมัตตานัง บุคคลชนะตนผู้เดียวนี่แหละ สเวสังขามาสุตตโม บุคคลนั่นแหละเป็นผู้ชนะตนอย่างสูงสุดเลย ชนะตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ ความโลภมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ เอาชนะมันได้ ความโกรธมันเกิดขึ้น เอาชนะมันได้ ความขี้ถี่เกิดขึ้น เอาชนะมันได้ ความอิจฉาริษยาบังเบียดเขาเกิดขึ้น เอาชนะมันได้ ความมีมานะถือโตเกิดขึ้น เอาชนะมันได้ ความขี้คร้านมักง่ายเกิดขึ้น เอาชนะมัน ความแข่งได้แข่งดีเกิดขึ้น เอาชนะมันได้ แบบนี้นะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ชนะสงคราม สเวสังคามะสุตตโม ชนะสงครามอย่างประเสริฐอย่างสูงสุดเลย นะ เป็นสิ่งที่ควรเอาชนะ เอาชนะใจตัวเองนี่เอง เนาะ เป็นการชนะอย่างประเสริฐ วิธีการเอาชนะตนนั่นก็มีหลายอย่างหลายประการ เอาชนะได้ชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดี เห็นบ่ ความโลภเกิดขึ้นก็เอาชนะมันได้ก่อนยินดีในการสละไป เป็นต้นแบบนี้ ความโกรธเกิดขึ้นก็เอาเมตตามาพิจารณาให้มันสงบไปได้ บางคนสามารถเจริญฌานอภิญญาได้ ชนะไปอีกขั้นหนึ่ง นะ แต่ว่าบุคคลใดก็ตามสามารถเจริญมรรคญาณ ให้เกิดขึ้นประหารกิเลสให้เด็ดขาดเลย ก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะได้อย่างเด็ดขาด คือชนะตัวเอง เนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นเรื่องง่าย ก็ต้องได้สั่งสมอบรมไปนั่นแหละ บ่แม่นว่ามาได้ยินได้ฟังธรรมแล้วจะเอาชนะตนให้ได้บาดเดียวเลย บ่แม่น บ่แม่นง่ายได้แม่ตุ ในสมัยพุทธกาล มีอุบาสกอยู่คนหนึ่ง อุบาสกคนนี้เพิ่นชื่อว่าจิตตหัตถสารีบุตร ท่านจิตตหัตถสารีบุตรนี่นะ เป็นคนเลี้ยงงัวเนาะ เป็นชาวบ้านที่เลี้ยงงัวแหละ หลังจากเลี้ยงงัวแล้วก็ขึ้นมา มาพักผ่อนอยู่วัด พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากะ ฉันอาหารเหลือก็แบ่งให้ ปรากฏว่าข้าวปลาอาหาร โอ้ย อุดมสมบูรณ์แท้ เกิดอยากบวชแม่ตุ เข้าสำนวนผู้เฒ่าโบราณว่า เห็นข้าวต้มอยากบวช เห็นบ่ เห็นข้าวต้มข้าวนมแล้วอยากบวช เข้าสำนวนนี่เลย อยากบวชเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เข้าไปบวช บวชอยู่ไปอยู่มากินอิ่มหนำสำราญแล้วก็คิดฮอดลูกฮอดเมียแล้วบัดนี้ สิก สิกแล้วก็สังเวชใจว่า โอ้ย เมื่อยเนาะ เป็นฆราวาสญาติโยมนี่ยากเนาะ อยู่แบบฆราวาสญาติโยม บวชอีกดีกว่า บวช เฮ็ดแบบนี้หกเทื่อแม่นบ่ จนเทื่อที่เจ็ด เข้าไปบวชอีก เฮียนอภิธรรมบัดนี้ เฮียนอภิธรรม จบอภิธรรม บอกกล่าวอภิธรรมแก่พระสงฆ์สามเณรเหล่าอื่น ตัวเองก็เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ไป เนี่ย อุปนิสัยของคนนี่บ่ง่ายเด้ อันที่บวชและสิก บวชและสิกอะ อัธยาศัยเก่าเพิ่นหั้นนะ บุญเก่าเพิ่นกระตุ้นเตือนได้ส่ำหั้นเนาะ บวชแล้วก็สิก สิกแล้วก็บวชได้ บวชแล้วก็สิก สิกแล้วก็บวชได้ แต่ว่าอยู่ลาวเฮาเพิ่นถือเด้เนาะ แม่ตู้ ผู้หญิงหลายผัว เจ้าหัวหลายโบสถ์นี่นะ เพิ่นถือขนาดนี้เนาะ แม่นบ่ คันสามผัวขึ้นไปแล้ว เริ่มบ่เข้าท่าแล้วผู้นี้นะ เขาว่าสิเด้ คันเจ้าหัวสามโบสถ์ เจ้าหัวสามสิมคือกัน บวชแล้วก็สิก ไปบวชใหม่ฮอดสามเทื่อแล้วเริ่มแล้ว เพิ่นเลยเว้ากันไว้เลย ระวังเป็นบ้ามีดแถเด้อ เพิ่นเลยมักเว้าเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าไว้ แต่ว่าในสมัยพุทธกาลก็เคยมีบวชถึงเจ็ดเทื่อจึงค่อยบรรลุอรหันต์ ภิกขุทั้งหลายก็ โอ้ย ไปตำหนิติฉินแล้วเนาะ ไปโพนทนาว่า เอ๊ะ พระองค์นี้นี่ อุปนิสัยในการบรรลุอรหันต์ก็มี เป็นหยังขะน้อย เป็นหยังคือว่าต้องสิกถึงหกเทื่อ ลาวเป็นหยังลาว พระพุทธเจ้ามาได้ยินก็ถาม ภิกขุทั้งหลายก็กราบทูลให้รับทราบ พระองค์ก็บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย ไอ้ความเป็นปุถุชนนี่มันยาก เป็นปุถุชนนี่มันกวดแกง จิตใจของบุคคลมันกวดแกงเด้ เพราะฉะนั้นการฝึกจิตฝึกใจนี่นะ เป็นเหตุนำความสุขมาให้ เป็นฝึกจิตฝึกใจที่มันมีปกติเบาโน้มเอียงไหลไปตามอำนาจของตัณหาของกิเลสนี่นะ การฝึกจิตฝึกใจแบบนี้นี่เป็นความดี เป็นเหตุนำความสุขมาให้ ธรรมดาแล้วบุคคลผู้มีกิเลสนี่นะ ก็มีปกติจังซี่แหละ กิเลสมันเล่นงานแล้วก็สิก แล้วก็บวช แล้วก็บวช แล้วก็สิก เป็นปกติเพิ่นว่า บ่แม่นแต่ในปัจจุบันเด้อภิกขุทั้งหลาย แม้แต่ในอดีตกาลก็เคยมีมาแล้ว นักปราชญ์บัณฑิตก็เคยเป็นแบบนี้เพิ่นว่า ภิกขุทั้งหลายก็กราบทูลให้นำเรื่องราวมาเล่าสู่ฟัง พระองค์ก็บอกว่าในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่พระนครพาราณสี สมัยนั้นอดีตพระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นเอิ้นว่าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เจ้าคืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเฮาไปเกิดเป็นบุรุษคนหนึ่งชื่อว่ากุฏฐาระ เพิ่นนี่น่ะบ่มีทรัพย์สมบัติอีหยัง ทุกข์ยากหลายแม่ออก มีไถอันเดียว เป็นสมบัติคู่กายของเพิ่น บ่แม่นง่ายเด้คนเฮานี่แม่นบ่ บ่คือกัน ต้นทุนมาบ่คือกัน บางคนเกิดในตระกูลผู้ฮั่งตั้งมีกะมีทรัพย์สมบัติแม่นบ่ บางคนเกิดในตระกูลคนทุกข์ยาก เสื้อผ้าอาภรณ์สินุ่งก็บ่มีญาติโยม บ่อนอยู่อาศัยก็บ่มี เช่นเดียวกัน อดีตชาติของพระพุทธเจ้า เมื่อบาปอกุศลมันส่งผลให้เพิ่นนะ เพิ่นก็ได้ไปเกิดเป็นคนทุกข์ยาก มีไถอันเดียวเป็นทรัพย์สมบัติ ไปเฮ็ดสวนรับจ้างรับบายไป เอาไถนั่นแหละไปไถนาให้เขา พอได้อยู่ได้กิน พอเมื่อใดเมื่อยขึ้นมา ก็เกิดสังเวชสลดใจแล้ว โอ้ย การเป็นอยู่แบบฆราวาสนี่ทุกข์ยากเนาะ บวชเป็นบรรพชิตดีกว่า บวชเป็นฤาษีดีกว่า ไปหาหัวมันหมากไม้กินไป บ่ต้องมีพันธนาการ บ่ต้องเกี่ยวข้องกับสังคม มันมีความสุขกว่า เพิ่นว่า ตัดสินใจบวชแม่ออก เฮ็ดจั่งใดล่ะบวชนะ แม่ออกต้น ธรรมดาบวชต้องสละหมดแม่นบ่ เพิ่นก็คือกัน แม่ออกนุช แต่ว่ายังเสียดายอยู่อันไถนี่นะ เอาไปเสื่องไว้ซะ เพิ่นก็เอาไปเสื่องไว้โกนไว้แบบบ่ให้ไผเห็นเลยต่อไป ไปเสื่องไว้เสื่องไถ บวชตอนมีศรัทธาแฮงมันก็เฮ็ดได้เนาะ รักษาศีลดี เจริญภาวนาดี ศรัทธามันอ่อนกำลังเฮ็ดจั่งใด คิดฮอดไถหั้นแหละ ไปจอบเบิ่งไถแล้ว โอ้ย สิกดีกว่า ทรัพย์สมบัติเฮาก็พอมีอยู่ สิก ไปไถนา เฮ็ดอยู่แบบนี้ มาบวชอีกแม่ออก หกครั้ง เบิ่งดูอดีตชาติพระพุทธเจ้าคักๆ เลยนี่แม่ออก พระโพธิสัตว์นั่นนี่นะ เวลากิเลสมันได้โอกาส มันได้ช่องนี่ มันบ่ว่าผู้ใดเลยเนาะ อย่าว่าว่าเฮาเก่งเด้อ ครูบาอาจารย์ก็ได้ โอ้ย เฮาเก่งแล้ว บ่คือยาทานงอนเด้ พอทานงอนเพิ่นเว้าได้ จ้างข้อยก็บ่สิกดอก แต่เพิ่นตายเลยเด้เนาะ เพิ่นก็เว้าได้แหละ ยาทานเพิ่นเคยไปเทศน์อะนะ เทศน์เว้าให้เขา ญาติโยมก็เลยไปเว้าให้เพิ่น เพิ่นลองสิกมาเบิ่งดู คันยังบ่เฮ็ดคือคนอื่นนั่นน่ะ คันยังบ่ไปม่วนไปซื่นคือคนอื่นนั่นนะ เพิ่นละเทศน์ว่า ข้อยฮู้แล้วว่าโทษของความม่วนเป็นแบบใด จ้างข้อยก็บ่สิก เพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้นี่เพิ่นบ่สิกแท้เนาะ เพิ่นมรณภาพไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าคือเฮานี่นะ มันยังเว้าแบบนั้นบ่ได้เด้ แฮ่งผู้หนุ่มผู้น้อย เอาอดทนได้ส่ำใด ศรัทธามีได้ส่ำใด เฮ็ดให้สุดความสามารถได้ส่ำหั้น เหตุปัจจัยมันหมดก็จำเป็น บ่แม่นแต่เฮาแม่นบ่ นี่พระโพธิสัตว์นี่สิกออกไปหกเทื่อแม่นบ่ ย้อนหยัง ย้อนไถอันเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาบวชเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านี่นะ ความมักน้อยสันโดษมันต้องมีหลายที่สุดเด้ พระพุทธเจ้าจึงแสดงสมบัติของบุคคลว่าความสันโดษเป็นสมบัติอย่างยิ่งเด้อ ให้เจ้าสันโดษและสละออกไป บ่ต้องไปยึดไปถือในข้าวของทั้งหลาย คันยึดถือในข้าวของเดียวก็อันนี้ก็รถเฮา อันนี้ก็ดินเฮา อันนี้ก็เฮือนเฮา อันนี้ก็ลูกกับเมียเฮา อันนี้ก็ทรัพย์สมบัติเฮา มันอยู่บ่ได้เด้ คันบ่มีแล้วนะใครได้ ใครแด่จึงตัดเหตุปัจจัยไปหลายเติบเนาะ คันยังมีอยู่ก็ยังต้องยุ่งอยู่เด้ ยังต้องยุ่งอยู่ คือนี่แหละอดีตชาติพุทธเจ้าของเฮามีแค่ไถอันเดียวก็ยังยุ่งอยู่ สุดท้ายตัดสินใจบวชเทื่อที่เจ็ดแม่ออก มันย้อนอีหยัง พิจารณาเบิ่ง ย้อนอีหยังเฮาจึงต้องสิกมาถึงหกเทื่อนี่นะ โอ้ย ย้อนไถอันเดียวนี่เนาะ <laughs> ไปจับไถได้มาแก่งแม่ออก แก่งอ้อมหัว 3 บาท ดึกลงแม่น้ำคงคาแล้วซะ ฮ้องขึ้นเลยบัดนี้ ข้อยชนะแล้ว ข้อยชนะแล้ว เพิ่นว่า ຂ້ອຍຊະນະແລ້ວ. พระราชากำลังไปสู้ฮบกลับมา มาอยู่บ่ไกลจากຫັ້น ລາວຮ້ອງສຽງດັງຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍອາບນ້ຳຢູ່ທາງເໜືອນ້ຳ ພະລາຊາເນາະ ເພິ່ນນີ້ກໍຮ້ອງວ່າ ຂ້ອຍຊະນະແລ້ວ ຂ້ອຍຊະນະແລ້ວ. ພະລາຊາກໍຕົກໃຈເລີຍ ເອ ລາວຊະນະຫຍັງວະ? ຂ້ອຍກໍຫາກໍຊະນະມາຄືກັນນີ້ ໄປຕໍ່ສູ້ຂ້າເສິກສົງຄາມຫາກໍຊະນະມາ. ໃຫ້ລາຊະບຸລຸດໄປເອີ້ນມາຖາມ ຖາມກໍໄດ້ຄວາມວ່າຊະນະກິເລດຕົວເອງວ່າຊັ້ນ. ພະລາຊາພະອົງນີ້ນະ ພະອົງຊະນະຄົນເປັນຮ້ອຍເປັນພັນນີ້ນະ ຂ້ານ້ອຍຍັງບໍ່ຊື່ວ່າຊະນະ ເພາະມັນຍັງກັບແພ້ໄດ້ອີກ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ຂ້ານ້ອຍນີ້ສະຫຼະກິເລດຕົວເອງ ສະຫຼະຄວາມໂລບ ຄວາມຫວງແຫນຂອງຕົວເອງ ໃນວັດຖຸແມ້ພຽງແຕ່ວ່າເປັນໄຖອັນດຽວເທົ່ານັ້ນກໍຕາມ ຂ້ານ້ອຍສາມາດສະຫຼະມັນຖິ້ມໄດ້. ສົມບັດຂອງຂ້ານ້ອຍທັງຊີວິດຂ້ານ້ອຍມີສົມບັດອັນດຽວ ຂ້ານ້ອຍສາມາດສະຫຼະມັນໄດ້ ຂ້ານ້ອຍຊື່ວ່າຊະນະຢ່າງປະເສີດ. ອາດຕະມາຈຶ່ງວ່າເຫັນແມ່ອອກນີ້ເນາະ ສະຫຼະເຮືອນ ສະຫຼະຊານ ສະຫຼະລູກຫຼານເຕົ້າອອກມາບວດ ແຕ່ຫົວບວດນີ້ ໂອ້ ຄືວ່າເປັນຜູ້ຊະນະ ຊະນະຢ່າງປະເສີດ. ແຕ່ບາງຄົນບໍ່ແມ່ນເດ້ ແມ່ຕູ້ໃບເນາະ ສະຫຼະເຮືອນສະຫຼະຊານມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕູ້ເຄື່ອງສີ່ຕູ້ຢູ່ໃນກຸຕິ <laughs> ອັນນັ້ນກໍຄືຊິບໍ່ແມ່ນເດ້ນັ້ນເນາະ ຍັງບໍ່ແມ່ນຜູ້ຊະນະແທ້ອັນນັ້ນນະ. ສະຫຼະ ບວດມາເພື່ອສະຫຼະອອກໄປນະ ແບບນີ້ເນາະ. ເພາະສະນັ້ນເພິ່ນເລີຍບອກວ່າ ພະອົງຊະນະຄົນຕັ້ງເປັນຮ້ອຍເປັນພັນ ບໍ່ຊື່ວ່າຊະນະຢ່າງປະເສີດເລີຍ. ແຕ່ຂ້າພະອົງນີ້ນະ ສະຫຼະກິເລດຂອງຕົວເອງນີ້ ເປັນການຊະນະຢ່າງປະເສີດ. ແລ້ວກະສັດຈະເລີນອະພິນຍາເນາະ ຈະເລີນຊານໄດ້ອະພິນຍາ ເຫາະຂຶ້ນໄປເທິງອາກາດ ສະແດງທຳໃຫ້ພະລາຊາຟັງ ບອກວ່າ ນະຕັງ ຊິຕັງ ສາທຸຊິຕັງ ເປັນຕົ້ນ. ການຊະນະໃດທີ່ກັບແພ້ໄດ້ອີກ ນັ້ນບໍ່ຊື່ວ່າເປັນການຊະນະຢ່າງປະເສີດຢ່າງດີເລີຍ ເພິ່ນວ່າ. ແຕ່ວ່າ ຕັງໂຂ ຊິຕັງ ສາທຸຊິຕັງ ຄວາມຊະນະໃດທີ່ບຸກຄົນຊະນະແລ້ວບໍ່ກັບແພ້ອີກ ນາວະຊະຍະຕິນີ້ນະ ບໍ່ກັບມາແພ້ອີກ ຄວາມຊະນະນັ້ນເປັນຄວາມຊະນະຢ່າງປະເສີດແລ ເປັນຄວາມຊະນະຢ່າງດີທີ່ສຸດແລ. ຊະນະບຸກຄົນອື່ນໃດໝື່ນແສນໃນໂລກ ແຕ່ຍັງແພ້ໃຈຕົວເອງຢູ່ ບຸກຄົນນັ້ນບໍ່ຊື່ວ່າຜູ້ຊະນະຢ່າງປະເສີດ. ແຕ່ບຸກຄົນໃດກໍຕາມບໍ່ໄດ້ຊະນະໃຜເລີຍ ຍອມແພ້ໝົດ ຜູ້ໃດມາວ່າມາດ່າມາທຸບມາຕີກໍຍອມແພ້ເຂົາ ແຕ່ເອົາຊະນະໃຈຕົວເອງໄດ້ ບໍ່ໂກດເຂົາ ບໍ່ພະຍາບາດມາດຮ້າຍເຂົາ ບໍ່ອິດສາລິດສະຍາບັງບຽດເຂົາ. ບຸກຄົນແບບນີ້ຕ່າງຫາກຊື່ວ່າຜູ້ຊະນະຢ່າງປະເສີດຢ່າງແທ້ຈິງ. ພະພຸດທະເຈົ້າກໍໄດ້ສະຫຼຸບຊາດົກວ່າ คนทุกข์จนครั้งนั้นชื่อว่ากุฏาละนั่นนะ คือเฮาตถาคตนี่แหละ แม้แต่นักปราชญ์บัณฑิตในกาลก่อนก็ยังเป็นแบบนั้นได้ ความเป็นปุถุชนเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่สับสนหลาย ตราบใดที่ยังบ่บรรลุเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาบันเป็นต้น มันยังต้องมีความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ คือเฮานี่เฮายังเป็นปุถุชนกัน ยังมีความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาบังเบียดความขี้ถี่มักง่ายยังมีอยู่นำเฮานี่ ต่างแต่ว่าผู้ใดหลายผู้ใดน้อย แล้วมันจะเกิดขึ้นมายามใด หรือสามารถสงบมันได้ยามใดแค่นั้นเอง เฮายังมีอยู่ จิตใจเฮาก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย ผู้ใดดีหลายเขาเอิ้นว่า คนดี แม่นบ่ ความดีหลายกว่าความชั่วเลยเอิ้นว่าคนดี ผู้ใดมีความชั่วหลายกว่าความดี เขาก็เอิ้นว่าคนชั่วไป แต่บุคคลจะชั่วโดยส่วนเดียวบ่มี บุคคลจะดีโดยส่วนเดียวก็หาบ่ได้ มีทั้งชั่วทั้งดีปะปนกันไป ต่างแต่ว่าดีเอาหลายเลยเอิ้นว่าดี ดีเอาน้อยเลยเอิ้นว่าชั่ว เท่านั้นเองเนาะ พระพุทธเจ้าเลยได้สรุปไว้แบบนี้ เหมือนกับที่คาถาที่อาตมายกมาเว้านั่นแหละว่า โยสหัสสังสหัสเสนะ สังคาเมมานุเสชิเน เอกันจะเชยมัตตานังสเวสังคามชุตตโม บุคคลเข้าไปชนะสงคราม เข้าไปชนะมนุษย์ทั้งหลาย ด้วย การชนะเชิงคนเป็นล้าน ก็บ่ชื่อว่าชนะสงครามเลย แต่ว่าผู้ใดก็ตามชนะตนเองอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ เป็นผู้ชนะตนเองอย่างประเสริฐอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้น เราควรจะเอาชนะตนเอง แม่นบ่ การที่ญาติโยมมาวัดมาวาได้นี่ อาตมาว่าต้องชนะตนเองก่อนเบื้องต้น ชนะตนเองบ่ กิเลสมันบอกให้เราไปไส ไปหาเงินหาคำแม่ แม่นบ่ ไปเล่นไปเที่ยวแม่ ไปนำลูกนำเต้าแม่ ไปนำครอบนำครัวแม่ มันจะมีความสุขได้ แม่นบ่แม่ออกลอง มันจะดึงเราไปได้ ไปเที่ยวนี่เที่ยวหั่นแม่ เฮาเอาชนะมันได้ เฮาจั่งค่อยมาวัดมาวาได้ แม่นบ่ เอาชนะมันได้ เฮาเอาชนะความขี้ถี่ได้ เฮาจั่งค่อย มาสละวัตถุอุปกรณ์ของเฮาได้นี่ เฮาต้องชนะได้นี่ บ่เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาต้องชนะความขี้คร้านมักง่ายได้ เฮาจั่งค่อยมานั่งฟังธรรมแบบนี้ได้ แม่นบ่แม่ออก เฮาต้องเอาชนะความบ่มีศรัทธาของเฮา เฮาจึงมานั่งฟังธรรม มานั่งนบมือเจ้าก็อยู่นี่ได้ แสดงว่ากิเลสฝ่ายต่ำนี่เฮาเอาชนะมันได้หลายมื้อนี้นะ เฮาจึงชื่อว่าเป็นผู้ชนะอย่างประเสริฐ แต่ว่าส่ำนี้บ่พอเด้ เดี๋ยวมันจะกลับไปเป็นอย่างอื่นได้อีก เพราะจิตของเฮานี่ยังเป็นสภาวะของความเป็นปุถุชนแม่นบ่ มันยังเปลี่ยนแปลงได้ เฮาจึงต้องควรเจริญคุณธรรมให้สูงขึ้นไปกว่านี้ คือ รักษาศีลให้ดีขึ้น เจริญสมาธิให้ดีขึ้น เจริญปัญญาให้ดีขึ้น ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนศีลสมาธิปัญญามันพร้อมมูลแล้ว เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ มรรคญาณเกิดขึ้น ประหารกิเลสได้อย่างเด็ดขาด มีโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค หรืออรหันตมรรคนั่นแหละ ให้เกิดขึ้น จึงจะสามารถเป็นผู้ชนะตนเองอย่างแท้จริงบัดนี้ บ่แพ้อีกแน่นอน ชนะแบบนั้นแม่นชนะบ่แพ้แล้วเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เฮาก็ต้องค่อยๆไต่เต้าเด้ เฮ็ดไปเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย ค่อยชนะไปเทื่อละน้อย ชนะความขี้ถี่ ชนะความขี้คร้าน มักง่าย ชนะอิหยังขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เฮาเอาชนะตัวเองได้อย่างแท้จริงในที่สุด อาจารย์ มื้อนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนานำออกตนญาติโยมเมิดสุผู้สุคนที่เป็นผู้ชนะใจตนเองได้ ชนะความขี้ถี่ ความบ่มีศรัทธา ความขี้คร้านมักง่าย มาปรารภกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาส่วนกุศลทั้งหมดที่ท่านทั้งหลายได้เฮ็ดแล้วนำ และกุศลใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของอาตมาภาพ อาตมาภาพก็ขอแบ่งให้ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์สามเณร ตลอดถึงออกตนญาติโยมเมิดสุผู้สุคนได้มีส่วนร่วม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนร่วมในบุญนี้ และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกัน บุญกุศลใดก็ตามที่ท่านทั้งหลายได้เฮ็ดแล้ว ขอบุญกุศลนั้นจงสะท้อนย้อนกลับมาให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ถ้าหากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกท่านจงสำเร็จ จงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ